เรามาสำรวจตลาดของขบเคี้ยวนะคะ ที่ขายอยู่หน้าโกดังโรงงานพี่ญาคนรุมนะคะ จะมีหมี่กรอบจ้ะ แล้วก็มีพุทรานะคะ พุทรา30 บาทนะจ๊ะ กล่องละ30นะคะ พุทราเชื่อมค่ะ แล้วก็มีปลาหวานค่ะ ปลาหวานถุงใหญ่นะคะ ใหญ่มากเลยค่ะ ปลาหวานถุงใหญ่ก็ราคาประมาณ60 บาทจ้ะ แล้วก็มีพุทราแห้งนะคะ50 บาท ถุงใหญ่เลยนะคะ ถุงใหญ่เหมือนกันนะคะ ปลาหวานก็ถุงใหญ่ค่ะ เราสามารถรับไปขายได้นะ รับไปขายได้นะคะ ค่ะ60 บาทขาย70ยังได้เลยค่ะ คนที่มองหาอาชีพอยู่ก็ลองแวะมานะคะ
ได้เลยนะคะ
แล้วก็มีถั่วกรอบนะคะ ถั่วกรอบแก้วนะคะ25 บาท แล้วก็มีอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ ลูกเดือยจ้ะลูกเดือยทอด25 บาทนะคะ
จ้าอะไรจ้า
มีถั่ว
อันนี้สี่กล่องนะคะห้ากล่อง100ค่ะ
กรอบแก้วนะคะ
150 บาทนะคะ
แล้วก็มี
อะไรก็ได้นะเพิ่มได้เรื่อยๆนะ
ขนมจ้ะ
จ้าเพิ่มอีกไหมคะ
ขนมถุงละ20นะจ๊ะ กล่องละ20จ้ะ
เพิ่ม
มีกรอบจ้ะ รับไปขาย สัก25ได้นะคะ มีกรอบมีหลายรสนะคะ
170 บาทจ้า
แล้วก็มีทองม้วนนะคะ20นะคะ
เล็กแบงค์ใหญ่ 170
กล่องใหญ่ค่ะ รับไปขาย25 บาทได้นะคะ ทองม้วนก็มี2รสนะคะ รสใบเตยนะคะ รสมะพร้าวนะคะ
จ้า
แล้วก็มีหมึกนะคะ หมึกฉาบ100 บาทจ้ะ ยกหิ้ว850นะคะ ถ้ากล่องเดียว100 บาทนะจ๊ะ รับไปขายต่อได้จ้ะ หมึกฉาบหวานจ้ะ นะคะ
อันนี้ถึงอันนี้
มีหลายรสนะคะ
อันนี้ถึงอันนี้20 บาทจ้า
20 บาทจ้า
ดีๆ
เขาเรียกอะไรนะคะพี่
อ๋อโรตีกรอบค่ะกรอบกรอบจ้า 20 บาท
โรตีกรอบ 20 รับไปขาย 25ได้นะคะ ถ้ามา
ได้ได้คุณจะขายอะไรได้เลยค่ะนี่ราคาส่งแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ ถูกมากเลยค่ะ
สามกล่องร้อยก็ได้อันนี้20 บาทค่ะอันนี้20 บาทสามกล่องร้อยก็ได้ค่ะ 20 บาทกลับไปขายได้นะ
3 กล่อง 100 นะคะ มีกรอบนะคะ
โอเคนะคะมีกรอบรสชาติอร่อยมากๆเลย
มันจะมี 3รสใช่ไหมคะ มีกรอบ
ไม่มีสี่รสค่ะ
มี
มีใบเตยมีสตรอเบอรี่
ค่ะ
แล้วก็มีดั้งเดิมแล้วก็มีสับปะรดค่ะอร่อย
ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะสับปะรดก็น่าทานนะคะ
อร่อยมากๆเลยเลยค่ะ
สตรอเบอรี่ใบเตยนะคะ
อร่อยทุกรสค่ะต้องกลับมาซื้อซ้ำค่ะ เอาสีอะไร
น่าทานน่าทานจ้ะ อยากลองสับปะรด <laughs> 4 กล่อง
แม่สับปะรดอร่อยนะ
100สับปะรด
อันนี้สตรอเบอรี่ อันนี้ดั้งเดิม อันนี้สับปะรด อันนี้ใบเตยลูก จ้าใบเตยก็มีใบเตย
รับไปขาย30ได้นะคะ30 35ได้ มีกรอบนะคะ